แต่แน่ๆสำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ บอกก่อนว่านี่คือพลังงานของไพ่ที่อยากส่งสารนี้ถึงคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ ถ้าเชื่อพลังงานของไพ่มาดูคลิปนี้ ถ้าไม่เชื่อปัดผ่านไปได้เลยค่ะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางครูบาอาจารย์อยากส่งสารอะไรถึงคุณนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ใบที่สองนะคะ ใบที่สามนะคะ ว้าว มาดูกันไพ่บอกว่าหนึ่งว้าว คุณมีข่าวดีเรื่องการเงินหกเหรียญหยิบใส่มือจะได้เงินในเร็วนี้เร็วๆนี้รอคอยอะไรอยู่นะคะไพ่ใบนี้ว้าว การเจรจาทำธุรกรรมยื่นเรื่องพูดคุยเกี่ยวเรื่องการเงินไว้สำเร็จใบนี้นะคะ Page of the Pentacle ช่วงนี้มีโชคมีดวงรอลาภรออะไรอยู่ได้ลาภมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือคนช่วงนี้คนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณจะเป็นคนที่อายุน้อยอ่าคนที่ยังไม่มีแฟนระวังคนอายุน้อยมาแอบมาชอบในช่วงนี้นะคะ แล้วก็อายุน้อยไม่ไม่สำคัญแต่อายุน้อยแต่กลับเปย์คุณซะด้วยสิในช่วงนี้ถือว่าว้าวและดีมากๆทั้งเงินทั้งความรักแล้วก็การเจรจาพูดคุยสำเร็จค่ะ ถ้าใครรับพลังงานนี้และรู้สึกว่าชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ค่ะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย